อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชิลิวครับ ชิลิวครับ
ชิลิว ถ้าไปบวชนะจะเป็นหลวงปู่ชิลิว ครูบาชิลิว ชิลิวเมื่อกี้ออกเสียงอะไรสี่เหรอ อ่ะ ถ้าชิลิวออกเสียงถูกต้อง เดี๋ยวให้ให้ชิลิวกลับไปนั่งพร้อมของรางวัล เอาง่ายๆ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย สามรอบถ้าไม่ผิด
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ยายกิน ยายกินลำไรนะ
อาเฮียหลี อาหลีเฮีย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
สามครั้ง อาเฮียหลี อาหลีเฮีย
อาเฮียอาเหลียเฮีย
ผิดไหม อาเฮียหลี อาหลีเฮีย
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีอาหลี
ชื่ออะไรเราอะ มิกกี้ มิกกี้ เอา เอาแมสออก เพื่อนๆอยากเห็นหน้าหล่อๆ แน่ มิกกี้ แน่ ผมว่าคุณยืนไกลๆผมหน่อยวะ เดี๋ยวคุณเอาฟันมาเฉาะหน้าผากผม มิกกี้ หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง ยอมได้ไหม ยอมครับ ยอมครับ กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กล้วยตานี
เอา เหลืออีกสิบห้านาทีแล้วพวกเรา ใคร ใครจะเอา ใครเอาคนไหนเอา เอา เอาง่ายๆ เอา ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลายยำลายยาย
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา เออ ไม่ยากหรอก เอามา เอาเปลี่ยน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 ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หีดยานัดหมอชี้แก้หีดแก้ฝี ไม่ยาก เอาอะไร ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ทหารถือปืนแบกปูน
ผิดแล้วผิดแล้ว ขอ ขออัศวินหนึ่งคนช่วยเพื่อนสี่คนนี้ให้กลับไปนั่งหน่อย มา เลี่ยมทอง เลี่ยมทอง มา มาเร็ว ผู้หญิงก็ได้ มีผู้ชายก็ได้มาเอามา สี่คนนี้ตกรอบแล้วล่ะนี่ อัศวินมีเทพธิดา ฮะโอ้โหเยอะเลยเยอะพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วพระกด พระกด พระมากๆชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ปิ่นค่ะ
ปิ่นปิ่นโตหรือปิ่นปักหนม เช้าฟาดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดฟักพัด
เอาแมสออกเอาแมสออก กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กล้วยตานีใบหวีเหี่ยว เหี้ยวหวีไปเหี้ยวหวีมา
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานัดหมอมี
เอาปรบมือให้เพื่อนทั้งเจ็ดคนครับขอบคุณครับ ไม่มีใครได้นะ มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง ผมเล่านิทานผมไม่ได้เอาคุณไปหน้าห้อง มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง มีกบมีกบอยู่กลุ่มหนึ่ง มีกบอยู่กลุ่มหนึ่ง นะมันแข่งกันปีนเสา เสาสูงเลยนะ ถ้าใครปีนได้เนี่ยจะได้รางวัลใหญ่เลย นะ ใครปีนได้จะได้รางวัลใหญ่ กบหลายตัวก็พยายามจะปีนจะปีนจะปีน ไอ้กบที่ไม่ได้ไปแข่งเนี่ย มันก็ต่างพูดว่ามันจะปีนได้เหรอ มันสูงนะ มันจะปีนได้เหรอแกจะมีกำลังเหรอ กบที่ขึ้นไปเก้าตัวสิบตัวทยอยล่วงมาทีละตัว ละตัวละตัว นะ ทยอยล่วงมาทีละตัวละตัวละตัว แต่มีกบตัวหนึ่ง ขึ้นไปถึงข้างบนสุดเลย รู้ไหมกบตัวนั้นทำไมขึ้นถึงข้างบนสุด เพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะอะไรนะ ฮะ เพราะกบเป็นสไปเดอร์แมน เจ๊อยากตาย กบมันแข็งแรง เพราะอะไรรู้ไหมฮะมีใครตอบได้ผมแจกเลย อ่ะ
เพราะกบหูหนวกครับ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยฮะ ท้าวเวสสุวรรณเลี่ยมทองเป็นของเธอ เพราะ กบตัวนั้นหูหนวก มันไม่สนใจคนที่บอกว่ามันจะปีนได้เหรอมันสูงแล้วมันจะปีนได้เหรอมันจะมีแรงไหม ถ้าเรามัวฟังคำคนอื่น เราจะถึงจุดหมายไหม วันนี้เรามามหนึ่งเรากำลังเริ่มต้นถูกไหม ถูก แล้วเราจะเป็นอะไร เราอยากจะเป็นอะไรเรามีจุดมุ่งหมายหรือยัง เมื่อตอนต้นชั่วโมงอาจารย์ถามพวกเธอว่าอยากเป็นคนเก่ง อยากเป็นคนดีใช่ไม่ใช่ ใช่ไหมครับ เราอยากเป็นคนเก่งไหม เนี่ยเราอยากเป็นคนเก่งไหม เอ่อช่วยเหลือทางวัดหน่อยครับ เราอยากเป็นคนเก่งไหม อยากอยากเป็นคนดีไหม ถ้าอยากเก่งและดีต้องทำตามที่อาจารย์บอกว่าแต่แรกนะครับไม่ยากเลยนะครับง่ายๆอย่าไปคิดเป็นคนอื่นเหมือนไอ้กบตัวที่สอง ไอ้กบตัวที่สองนี้ นะเป็นกบที่อยู่ในวัด อยู่ข้างๆกุฏิพระมันก็อยู่ตรงข้างๆบ่อน้ำ ข้างบ่อน้ำก็จะมีกุฏิพระอยู่ เช้ามาหลวงตาเช้ามา ตะวันขึ้นหลวงตาก็อุ้มบาตรออกไป ไอ้กบตัวนี้ก็มองเห็นหลวงตา เดินออกไปบิณฑบาต กลับมา หลวงตาได้ไข่เจียวได้แกงเขียวหวาน ได้ปลาทอด ไอ้กบตัวนี้ก็มอง อยากเป็นหลวงตาว่ะ เดินออกไปแป๊บเดียว ก็ได้ข้าวได้กลับแล้ว เออเข้าท่าดี กบเปลี่ยนใจอยากจะเป็นหลวงตาอยากเป็นพระบ้าง หลวงตาได้ข้าวมา หลวงตาก็นั่งฉัน ฉันข้าวเสร็จฉันปลาทูฉันไข่เจียวฉันแกงเขียวหวาน ฉันไปฉันมาไม่หมด ก็เหลือก็โปรยข้าวโปรยอาหารลงไปข้างล่าง ไอ้เจ้าไก่วัด เห็นอาหารอย่างนั้น ก็มาจิกกิน ไอ้เจ้ากบก็มองเฝ้าอาการอยู่ เปลี่ยนใจ อยากจะเป็นไก่ อยากจะเป็นไก่ขึ้นมาเออเป็นไก่ดีเนาะ ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องเดินเจ็บตีนเหมือนหลวงตา อยู่ๆก็ได้ข้าวกินแล้วแน่ เป็นไก่ดีกว่าเปลี่ยนใจแล้วเป็นไก่ดีกว่า นะเพราะไก่กำลังกินข้าวอยู่ ไก่กำลังกินข้าวอยู่หมาเห็นไก่กินข้าว ก็อยากจะกินบ้าง หมามาถึงก็เห่า ไก่ตกใจ ร้องกระตักกระตักกระตักหนีออกไป หมาก็ไปกินข้าวแทนไก่ ไอ้เจ้ากบก็มองอยู่ อยากจะเป็นหมาบ้างแล้ว อยากจะเป็นหมาบ้างแล้ว เออเป็นหมาดีเว้ย ขู่ไก่ได้นะ ขู่ไก่ได้นะขู่ไก่ได้ เนี่ยอยากเป็นหมาขึ้นมาแล้วเป็นหมาคงจะดีเป็นหมาคงจะดี เพราะหมาก็กำลังกินข้าวอยู่ เด็กวัดเห็นหมาไล่ไก่ เด็กวัดเนี่ยนั่งอยู่ขอบสระ คว้าไม้เรียวมาเลยมาถึงตีหมาหมาร้อง ร้องเหมือนมาก หมาร้องเอ๋งโดดหนีปุ๊บ ไอ้กบตัวนี้เห็นเด็กวัดตีหมาเด็กหมาไอ้กบก็อยากเป็น อยากเป็นเด็กวัด ปรากฏเด็กวัดตีหมาเสร็จก็ไปนั่งที่ขอบสระเหมือนเดิม